ไปค่ะทุกคนไปกินแกงใต้กัน ถึงแล้วค่ะ แกงส้มฟักกับปลากระพงนะคะ วันนี้มาทานแกงใต้ที่ร้านพี่เล็กนะคะ
ร้านครัวสุราษฎร์
ร้านครัวสุราษฎร์ค่ะพิกัดอยู่ตรงเทศบาลหนองปลาไหลนะคะ
เทศบาลหนองปลาไหล
จ้ะอาหารมีหลากหลายมากค่ะ อันนี้แกงเขียวหวานที่ปุ้ยสั่งนะคะน่าทานมาก มี อะไรนะพี่เล็ก <laughs> คั่วกลิ้งหมูคั่วกลิ้งไก่แกงไตปลาแกงหอยมีทุกอย่างเลยจ้ะด้านบนนี้ก็จะเป็นของทอดนะคะ นี่ ผู้ใดสายอนุบาลกับแบบนี้แหละจ้ะไข่พะโล้หมูหวาน ร้านพี่เล็กเขาจะมีน้ำพริกให้ฟรีด้วยนะคะนี่น้ำพริก มีแตงกวา ร้านพี่เล็กสะอาดสะอ้านค่ะ ปุ้ยเป็นลูกค้าประจำอยู่นี่แหละจ้ะอันนี้ตักฟรีเลยนะคะน้ำพริกกะปิค่ะ นี่มีผักหลายอย่างแตงกวา ใบ มะตูมแขกแล้วก็ ใบบัวบก คนรีวิวก็นึกชื่อผักไม่ออกหรอกทุกคนค่ะ
น่ากินไหมคะ
อันนี้ของปุ้ยมาแล้วนะคะ